สวัสดีนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวนะครับน้ำหอมของผู้ชายนะครับ อของแบรนด์ Lanvin นะครับ รุ่นนี้นะครับ Eclat d' Arpege นะครับ โอเค เป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ ถ้าออกเสียงผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นชื่อรุ่นรุ่นเดียวกับ ที่เป็น Lanvin ของผู้หญิงนะครับ ที่เป็น อะไรล่ะ เป็นลักษณะเป็นน้ำหอมขวดกลมสีออกสีม่วงๆอ่อนๆนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นรุ่นของผู้ชายนะครับ มันจะมีคำว่าปะออมนะครับ ต่อท้ายมานะครับ บอกก่อนว่ากลิ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมาเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ เปิดตัวหลังจากน้ำหอมของผู้หญิง สีมันเนี่ยมันจะออกเป็นสีน้ำเงินอ่อนๆนะครับ จะต่างจากตัวของผู้หญิงที่เป็น ขวดกลมๆ คือ ตัวนั้นน่ะสีมันจะออกเป็นสีม่วงอ่อนนะ ตัวนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดคือเป็น อี ดี ที นะครับ ทรงขวดก็ประมาณนี้นะ โอเค อ่า ก็ perfumer นะครับ ก็คือมีคนเดียวนะครับ ก็คือคุณโซเนียคองสตองนะครับ อ่า ส่วนโน้ตเนี่ยมี ก็ไม่เยอะนะครับ ก็ประกอบไปด้วย top note นะครับ มี Mandarin Orange Lime ก็คือเป็นมะนาวเขียวนะครับ แล้วก็เบอร์กามอตมะกรูด ต่อมา Middle Note ก็มี Violet Leaf คือเป็นใบของ ของต้น Violet นะครับ คือ Violet มันจะเป็นดอกไม้สีม่วงนะครับ ให้ กลิ่นมันจะให้ความเป็นความโรแมนติกนะ ต่อมามันจะมี Jasmine คือมะลิ แล้วก็ Rosemary ก็คือ เป็น สมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ เขาบอกว่ากลิ่นมันจะคล้ายๆกลิ่นมิ้นท์นะครับ ประมาณนี้นะ ต่อมา Base Note ก็มี Musk นะครับ Cedar คือไม้สน แล้วก็ Sandalwood ก็คือไม้จันทน์นะครับ ถ้าดูจากโน้ตแล้วเนี่ย เป็นโน้ตที่ค่อนข้างไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ คือก็เปิดตัวมาด้วยเป็น citrus คือผลไม้รสเปรี้ยว แล้วก็จะมีความเป็น เหมือนเป็น herbal สมุนไพรอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีความเป็นไม้นะ เป็นความเป็น powdery ในช่วงปลายนะครับ อ่ะโอเค งั้นเรามาลองกลิ่นกันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ มา อืม จะบอกว่ากลิ่นแรกเนี่ยที่ได้คือที่ที่รับรู้ได้คือเป็นกลิ่นของ citrus คือกลิ่นของส้ม แต่เป็นส้มที่มีความบางเบา ไม่ได้เปรี้ยวจนเกินไปนะครับ แล้วก็มันจะมีกลิ่นของความเป็นอ่า aroma aromatic เข้ามานะครับ กลิ่นมันจะมีความ green นะครับของคือน่าจะมาจากตัว Violet Leaf มันนะครับ คือใบของดอก Violet เนาะ ความเป็น jasmine เนี่ยคือผมผมไม่ได้กลิ่นนะคือมันอาจจะมีในปริมาณที่น้อยนะครับ ถ้าเมื่อเทียบกับตัวของ Violet Leaf นะ แล้วก็ดมเนี่ยผมนึกถึงกลิ่นของอา อโรมาคือกลิ่นของผ้าเย็นนะครับ ผ้าเย็นที่ มันจะมีกลิ่นแบบ กลิ่นเป็น aromatic ใช่ไหมผ้าเย็นคือเหมือนผ้าเย็นในพวกร้านตัดผมหรือ ผ้าเย็นที่เวลาเราใช้แบบใช้ซับใช้เช็ดตัวแล้วมันจะสดชื่นประมาณนั้นนะครับ แต่ มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เย็นเหมือนผ้าเย็นนะคือเป็นผ้าเย็นที่ไม่ได้แช่เย็นนะครับ กลิ่นมีความบางเบานะครับกลิ่นมีความ ลอยๆนะด้วยความที่มันเป็น อี ดี ที ด้วยนะคือ มันก็ไม่ได้เข้มข้นนะครับ มีกลิ่นมีความใสมีความ fresh แล้วก็ มีความเป็น จะออกเป็นแนว aquatic คือมีความเป็น เป็นน้ำนะมีกลิ่นของความเป็นน้ำ เป็นกลิ่นที่ ชุ่มชุ่มชื่นนะออกแนวชุ่มชื่นนะครับ จะบอกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมผมว่ามันเป็นกลิ่นน้ำหอมของผู้ชายที่ เอ่ออยู่ตรงกลางคือมันไม่ได้แบบ ดู masculine มากไปหรือมันก็ไม่ได้หวานจนเกินไปคือ มันจะมีน้ำหอมที่กลิ่นทำนองนี้ที่กลิ่นมันจะชัดเจนกว่านี้นะครับ คือด้วยความที่กลิ่นมันไม่แรงกลิ่นมันเบาๆเนี่ยผม มีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นเด็กแบบมัธยมเด็กผู้ชายเด็กมัธยมจะฉีดไปโรงเรียนเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะเพราะว่ากลิ่นมันคือมันเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ทำร้ายใครหรือว่าเป็นเด็กวัยมหาลัยฉีดใส่ไปเรียนนะครับ อ่าแล้วก็กลิ่นแนวเนี้ยมันจะ มีความชัดเจนเมื่ออยู่ในอากาศร้อนหรือเมื่ออยู่ในที่ที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์คือเป็นอากาศที่แบบ อากาศปกตินะครับกลิ่นเราจะได้กลิ่นชัดเจนมากกว่าอยู่ในห้องแอร์เพราะว่าพวก ความเป็น citrus ความเป็นอะไรพวกเนี้ย มันจะเด่นเมื่ออยู่ในที่อากาศร้อนมันจะมีความฟุ้งขึ้นมานะ แต่มันก็ไม่ได้ฟุ้งแบบจน จน overpowering คือมันไม่ได้แบบทำร้ายใครมากอะครับ อืมอ่าถ้าเทียบกับตัวของผู้หญิงอะนะครับถ้าใครเคยใช้ตัวของผู้หญิงที่เป็นตัวกลมๆสีม่วงใช่ไหมที่บอกไปคือ มีกลิ่นไปในทำนองนั้นนะครับแต่ว่าจะตัดความหวานของพวกฟลอรัลหรือดอกไม้บางอย่างออกไปนะ แล้วกลิ่นก็ ด้วยความเป็น อี ดี ที เนี่ยมันติดอยู่ที่ตัวผมได้ประมาณเต็มที่เลยอะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วมันก็ มันก็กระจายระเหยออกไปก็ค่อนข้างเร็วเหมือนกัน อืม เป็นน้ำหอมที่คือผมให้ เลเวลแบบถ้าใครที่กำลังเริ่มใช้น้ำหอมหรือว่า อยากได้น้ำหอมที่แบบใช้ง่ายๆอ่ะผมแนะนำกลิ่นนี้เลยนะ เพราะว่า ถือว่าเป็นกลิ่นเริ่มต้นของคนที่เพิ่งหัดใช้น้ำหอมเลยก็ว่าได้นะ อ่าโอเค แล้วก็พอฉีดไปสักพักเนี่ยบนตัวผมนะ ผมลองฉีดแล้ว มันจะทิ้งความเป็น powdery ความเป็นแป้งเอาไว้นะ ถึงแม้ว่าในนี้เนี่ยมันจะมีมัสนะ แต่ว่ากลิ่นมันก็ไม่ไม่ไม่ทนนะ อ่ะโอเค กลิ่นนี้เนี่ยคือสรุปก็คือว่าเป็นกลิ่นที่ ค่อนข้างอ่า อยู่ในเลเวลที่กลางไปจนถึงเบา คือบางคนอาจจะว่าไม่เบาก็ได้นะ แต่แบบผมอาจจะแบบชินกับน้ำหอมที่กลิ่นแบบค่อนข้างอ่าชัดเจนกว่านี้เนาะ คือก็เลยพอมาได้กลิ่นเนี้ยคือจะมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างเบาไปหน่อย เพราะว่าน้ำหอมของผู้ชายที่ผมใช้อยู่เนี่ยกลิ่นที่มัน ประมาณนี้มันจะมีที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ คือจะบอกว่า Lanvin เนี่ยเป็นแบรนด์น้ำหอมที่ทำกลิ่นออกมาแบบเป็นกลิ่นที่ทุกคนใช้ได้ง่ายอ่ะ คือเป็นกลิ่นลอยๆกลางๆ นิ่งๆ มันเป็นกลิ่นที่สดชื่นเบาๆอ่ะครับ คือ คือทุกคนสามารถเข้าถึงกลิ่นของ Lanvin ได้อะนะ จะบอกว่ากลิ่นนี้เนี่ย เหมาะกับใส่ไปกลางวันนะครับ เพราะว่าถ้า เป็นกลางคืนเนี่ยผมว่าเอาไม่อยู่ เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างกระจายกระจายตัวไปเร็วด้วยความที่มันเป็น citrus นะเนาะ citrus เนี่ยเวลามันมาอยู่ในน้ำหอมเนี่ยกลิ่นมันจะค่อนข้างระเหยหรือว่ากระจายฟุ้งออกไปเร็วพอสมควรนะ ถ้าฉีดกลางคืนเนี่ยอาจจะถูกพวกน้ำหอมในแนวแบบ กลิ่นหนังกลิ่น tobacco อะไรพวกนั้นนะกลบได้นะถ้าเราฉีดไปเที่ยวกลางคืนหรือตามคลับอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะนะ อ่ะโอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ สำหรับตัว Lanvin Eclat d' Arpege pour homme นะครับก็ราคานั่นจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าผมซื้อต่อลดราคาอยู่นะครับคือ ตอนลดราคามันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมัน พันหก พันหกร้อย กว่าบาทนี่แหละมันน่าจะประมาณสัก สามพันสองร้อย หรือ สามพันสามร้อย ประมาณเนี้ยไม่แน่ใจนะคือแล้วแล้วแต่ที่เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวน้ำหอมต่อๆไปด้วยนะครับโอเคงั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ